วันนี้ตั๊กก็จะไปทำสเต็กอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าใช้เป็นเนื้อสันนอกนะคะ ก็จะเป็นสเต็กหมูนะคะทุกคน ซอสพริกไทยดำนะคะ ส่วนผักตั๊กก็จะเอาเป็นมันฝรั่งกับแครอทนะคะทุกคน ตั๊กก็จะเอามันฝรั่งมาปอกเปลือกออกนะคะ มันก็ปอกง่ายอยู่นะคะทุกคน นึกว่าจะปอกยากนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะทุกคนที่ตั๊กทำเกี่ยวกับมันฝรั่งแบบนี้นะคะ ตั๊กก็จะทดลองก่อนนะคะ ตั๊กก็จะทำเป็นแบบเหมือนเฟรนช์ฟรายค่ะทุกคน แล้วก็เอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็มาดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะทุกคน ตั๊กก็หั่นเสร็จแล้วตั๊กก็จะเอาไปล้างนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ก็หั่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคน เพิ่งทำเป็นครั้งแรก ไม่รู้ว่าเขาหั่นกันยังไงนะคะ ทีนี้ก็เอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะทุกคน ครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งตั๊กก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ก็ตั้งเป็นอุณหภูมิแค่ 180 พอนะคะทุกคน แล้วก็ 30 นาทีเลยนะคะ ออกมามันก็เป็นแบบจะไหม้ก่อนแล้วอะทุกคน แล้วมันก็ยังไม่สุกนะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะเอาไปนึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าตั๊กต้องทำแบบไหนนะคะทุกคน ทำเฟรนช์ฟรายคือเฟลมากเลยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ กินหมดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหิว ทีนี้ส่วนที่นึ่งนะคะ ตั๊กก็จะนึ่งไว้นะคะทุกคน แล้วตั๊กก็จะเอามาบดในตอนเช้านะคะ ตอนเช้าตั๊กก็จะมาตัดไอ้นี่นะคะทุกคน ตัดเนื้อนะคะ เป็นเนื้อสันนอกนะคะ ก็ตัดไม่สวยเลยนะคะทุกคน วันนี้ตั๊กก็จะทำสองชิ้นนะคะ ตัดเสร็จตั๊กก็จะเอาส้อมมาจัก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 ให้มันเป็นรูนะคะทุกคน แล้วตั๊กก็จะหมักนะคะ ก็จักจักจักทั้งสองด้านเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยดำนะคะทุกคน ก็สองอย่างแค่นี้นะคะ สองอย่างแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ตั๊กก็ไม่ได้หมักนานนะคะ ไม่ได้หมักข้ามคืนเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ก็เอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลย ครั้งนี้ก็ใส่พริกไทยดำพอดีมากเลยนะคะทุกคน ไม่ใส่เยอะเกินไปเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ทีนี้ก็เอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะทุกคน ตั๊กก็จะตั้งเป็นอุณหภูมิ 200 เลยนะคะ แล้วก็ 20 นาทีก่อนนะคะทุกคน ระหว่างหมูทอดอยู่ตั๊กก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะทุกคน แล้วก็จะพาน้องออโต้ไปโลตัสอีกนะคะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จตั๊กก็เอามันฝรั่งที่ตั๊กนึ่งนะคะทุกคน มาบดบดบดใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่จานแบบนี้นะคะทุกคน ทีนี้หมูรอบแรกก็สุกแล้วนะคะ ตั๊กก็จะกลับด้านเป็นรอบที่สอง ตั๊กก็จะตั้งเป็น 10 นาทีเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นหมูหนานะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปด้วยนะคะ จากนั้นตั๊กก็จะมานี่ผสมน้ำซอสนะคะทุกคน ซอสพริกไทยดำนะคะ ตั๊กก็เทลงมานิดนึงนะคะ ทีนี้ก็เทน้ำผสมมันก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่ผสมเค็มนะคะ พอเนื้อหมูสุกแล้วนะคะ ก็เอามาจัดใส่จานแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ราดน้ำซอสลงไปเลยนะคะ ของน้องออโต้ตั๊กก็จะราดไว้ข้างๆนะคะทุกคน กลัวว่าเขาจะเผ็ดไอ้นี่พริกไทยดำเกินไปนะคะ ก็มาชิมดูนะคะทุกคน หมูเนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อสันนอกนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันฝรั่งนะคะทุกคน มันฝรั่งบด ไม่รู้ว่าต้องทำแบบไหนนะคะ มันถึงอร่อยเหมือนที่เขาทำกันนะคะทุกคน อันนี้ที่ตั๊กทำมันก็จะเป็นจืดๆนะคะทุกคน ที่ตั๊กเคยกินบนเครื่องบินมันก็จะเป็นมันๆ อร่อยๆ เฮ็ดแนวกินว่าแม่นเล่นของเฮือนน้อยทุกคนเอ้ย